สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะชนเด่น 100% นะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ หน่วยล่างนะคะชนเด่น 100% นะคะในงวดนี้เนี่ยแอดนำเสนอนะคะทั้งหมดนะคะ12 สูตรนะคะมีทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะอยู่ในนี้นะคะ สถิติของเขาเนี่ยก็คือเดินมาแล้วนะคะ105 งวดขึ้นนะคะแอดนำเสนอนะคะ จาก 12 สูตรแอดจะทำสูตรให้ดู 6 สูตรนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแคปสูตรเก่าไว้เนี่ย ก็จะมีปะปนอยู่ใน 12 สูตรนี้อยู่แล้วนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรที่ 1นะคะเราใช้หลักหมื่น ร้อยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่ 2 หน่วยหน้าครั้งที่ 2 6 ครั้ง 10 ท้ายครั้งที่ 1ร้อยท้ายครั้งที่ 2 10 ท้ายครั้งที่ 2 2 ครั้ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า 2 หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้นะคะ หน่วยล่างในสูตรที่1นะคะ6 7 8 9 0 2 3 5สูตรที่2นะคะเราจะใช้หลักแสน3ครั้งหลัก พัน10บนหน่วยบน3ครั้ง10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 9บวก7เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เด่นที่4 5 7 8 9 0 1 2สูตรที่3เราใช้ หลักแสน2ครั้ง10บน2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง6บวก6เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก6 เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เด่นที่0 1 2 3 4 6 7 9สูตรที่4เราใช้หลักหมื่นหลักพัน10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งหน่วย หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 6บวก7เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8เด่นที่0 1 2 4 5 6 7 8สูตรที่5เราจะใช้นะคะหลักหมื่นร้อยบน10บน10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ขอโทษค่ะ เบอร์นิดนึงนะคะ ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2ถ้าแอดขานตำแหน่งผิดให้เพื่อนๆดูตามที่แอดขีดนะคะ6บวก3เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9เสร็จแล้วนับเรียงตัวไปเลยนะคะ9 0 1 2 3 4 5 6สูตรที่6นะคะเราใช้หลักแสน2ครั้งหน่วยบน3ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกครั้งที่1 6บวก8เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก1นะคะเท่ากับ8เสร็จแล้วนับไปเลยนะคะ8 9 0 1 2 3 4 5นะคะเราจะได้หน่วยล่างในสูตรที่6นะคะ8 9 0 1 2 3 4 5นะคะอันนี้นะคะทำให้ดู6สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านิดนึงนะคะ นี่นะคะให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะ12สูตรนะคะ ว่าในงวดนี้นะคะได้ตัวเลขที่ไหนนะคะสถิติ105งวดขึ้นนะคะแต่ว่าแอดปริ้นมานะคะ50งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ เริ่มจาก0ฮะ0มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ฮะ0มี12สูตรฮะ1มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮะ1มี10สูตร2มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ฮะ2มี11สูตร3มี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ3มี9สูตร4มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ4มี10สูตร5มี1 2 3 4 5 5 6 7 8 5มี8สูตรนะ6มี1 2 3 4 4 5 6 7 8นะ6มี8สูตรนะ7มี1 2 3 4 5 6 7 8นะ7มี8สูตรนะ8มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 8มี9สูตรนะ9มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ9มี11สูตรนะคะ ตัวเลขนะที่ชนกันนะคะหน่วยล่างชนเด่น 100% นะคะ 100% ในณที่นี้นะคะไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมา 100% นะคะหมายถึงว่า12สูตรนะคะชน12สูตรก็จะเป็น 100% นะคะ ชนกันนะคะที่0นะคะ12สูตรนะคะส่วนตัวรอง11สูตรนะคะก็จะมีที่2นะคะ กับ9นะคะ แล้วก็รองอีกทีหนึ่งก็จะเป็น1กับ4แบบนี้นะคะที่ชน10สูตรนะคะเพื่อนๆลองเลือกพิจารณาเอานะคะในงวดนี้นะคะ หน่วยล่างนะคะชนเด่นนะคะที่0ตัวเดียวนะ ถ้าเอาตามสูตรเก่านะคะสูตรเก่าที่ มีอยู่งวดที่แล้วน่าจะประมาณ6หรือ7สูตรนะคะก็จะชนกันนะคะที่2ด้วยนะคะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกนะที่0กับ2แบบนี้ก็ได้นะคะถ้าตามความน่าจะเป็นหน่วยล่างของเราน่าจะมาที่เลขคู่นะคะก็ เลขคู่ก็จะมีที่0กับ2นะคะ0เด่นนะคะ2นะคะเป็นตัวรองใน12สูตรนี้นะคะก็ ให้เลือกพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะถ้าชอบ0ก็เลือก0นะคะถ้าชอบ2ก็เลือก2นะคะแต่ถ้าไม่ชอบทั้ง0ทั้ง2นะคะสามารถพิจารณานะคะที่4ตัวรองอีกทีหนึ่งได้นะคะที่เป็นเลขคู่นะคะชอบตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะ ก็แอดลงไปให้หมดแล้วนะคะ100บนชน 100% 10บนชน 100% หน่วยบนชน 100% 10ล่างชน 100% นะแล้วก็หน่วยล่างชน 100% นะ ส่วนเพื่อนๆที่รอแบบ7ตัวนะงวดนี้6ตัวไม่น่าจะได้ลงให้นะคะเพื่อนๆให้ไปแคปสูตรเก่าไว้นะคะ6ตัวกับ7ตัวนะคะส่วน ทางช่องนะคะสำรองนะคะก็คือช่องเมกันไม่รวยสูตรหวยฟรีนะแอดจะลงเป็น7ตัวนะคะเทียบชน4สูตรให้นะคะเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ